ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ของผู้รับการประเมิน นางสุมาลีแกนภูเขียว ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสอง บ้านบุ่งสไลสังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองวังสะพุง จังหวัดเลย ด้านการศึกษา จบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม จากสถาบันราชภัฏเลย จังหวัดเลย กำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโทคณะศึกษาศาสตร์ สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเทศบาลวัดราชนิยมธรรม สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองศรีราชา จังหวัดชลบุรี ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนอนุบาลเชียงคาน จังหวัดเลย เมื่อวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในตำแหน่งครูคศหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนเทศบาลนาอ้อ จังหวัดเลย ในตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสอง บ้านบุ่งสไล จังหวัดเลย ในตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสอง บ้านบุ่งสไลสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองวังสะพุง รวมอายุราชการ สิบเจ็ด ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสาม หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุม โดยมีชั่วโมงการสอน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ครูเวรประจำวันอังคาร และงานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา ผลงานแห่งความภาคภูมิใจที่สำคัญสรุปได้ดังนี้ ได้รับรางวัลครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ จากครุสภาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่ ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี จากครุสภาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ม หนึ่ง ถึง ม สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ ในระดับชาติ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ด้านที่หนึ่ง พฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย การปฏิบัติตนด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงานและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สอง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ ด้านที่สาม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริม แสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง ไม่หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน มีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สี่ การประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมินมีความมุ่งมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันออกพรรษา วันเข้าพรรษา ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน ปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ห้า การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้ขอรับการประเมินได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน และเว้นอบายมุข รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ส่งเสริมและสนับสนุนให้เพื่อนร่วมงาน ได้แสดงความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ ผลงานทางวิชาการที่ขอรับการประเมินจำนวนสองเรื่องได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้น ร่วมกับเทคนิคผังกราฟิกของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสอง บ้านบุ่งสไล สอง การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เพื่อส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สมรรถนะหลัก สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นเอาใจใส่ และมีการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ ทำงานในหน้าที่การสอนและปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความกระตือรือร้น ปรากฏผลอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม โดยการพัฒนางานได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ความต้องการสภาพปัญหาให้ชัดเจน สอง ศึกษาหลักการทฤษฎี กฎหมายรวมทั้งนโยบายที่เกี่ยวข้อง สาม วางแผนและดำเนินการตามแผนที่วางไว้ สี่ ประเมินผลและจัดทำรายงานผลการประเมิน เพื่อนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่องมากกว่า สิบเจ็ด ปี ทำให้ได้รับการยอมรับและรับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานที่สำคัญในระดับโรงเรียน สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี มีการปรับปรุงระบบบริการ ปรับปรุงการสอนและงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสอนและงานอื่นๆมีคุณภาพ สนองความต้องการแก่ผู้เรียนและผู้รับการบริการอื่นที่เกี่ยวข้อง สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมทางวิชาการ อบรมสัมมนา หรือวิธีการอื่นๆที่สำคัญดังนี้ ผ่านการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนางานวิจัยและจัดทำผลงานทางวิชาการ เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการพัฒนางานวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี และพัฒนาการปฏิบัติงานสายการสอน เป็นต้น สมรรถนะที่ สี่ การทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนและให้คำปรึกษาแก่เพื่อนครู ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และกลุ่มสาระอื่น เช่น ให้คำปรึกษาเรื่องการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำรายงานวิจัยในชั้นเรียน และการจัดทำผลงานวิชาการ เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ และครูชำนาญการพิเศษ เป็นต้น ร่วมนิเทศการจัดการเรียนรู้ระหว่างเพื่อนครู ร่วมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายของโรงเรียน และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เป็นต้น สมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะที่ ห้า การวิเคราะห์และสังเคราะห์ การวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาความต้องการของงาน หรือแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหางานในความรับผิดชอบ ศึกษาสภาพปัญหาของงานในปัจจุบันที่ดำเนินการ โดยมีการวางแผนการทำงาน การจัดกระบวนการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สมรรถนะที่ หก การออกแบบการเรียนรู้ นำความรู้ความเข้าใจเรื่องการออกแบบการเรียนรู้ มาออกแบบการเรียนรู้ โดยยึดตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษาจนมีความเข้าใจในการจัดทำหลักสูตร ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รวมทั้งกำหนดออกแบบการจัดการเรียนรู้ ร่วมกับผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้เดียวกัน เพื่อแลกเปลี่ยนให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน สมรรถนะที่ เจ็ด การพัฒนาผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ด้วยการปฏิบัติกิจกรรมที่แสดงถึงการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียนได้แก่ การสอดแทรกคุณธรรมในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอง ส่งเสริมให้นักเรียนทำความดี สาม ร่วมเป็นคณะกรรมการจัดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม สี่ อบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันอังคาร ห้า นำนักเรียนร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันสำคัญอื่นๆ เป็นต้น สมรรถนะที่ แปด การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศการจัดการเรียนการสอน จะบรรยากาศการเรียนการสอนได้เหมาะสม เพื่อให้เหมาะกับการใช้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กำกับดูแลชั้นเรียน การจัดทำข้อตกลงของห้องเรียนที่นักเรียนต้องยึดถือและปฏิบัติร่วมกัน บันทึกพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนในชั้นเรียน เพื่อปรับปรุงแก้ไข ประเมินพฤติกรรมรายบุคคล สัมภาษณ์เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข การปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ด้วยความตั้งใจและเสียสละ โดยติดตามดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ด้วยปณิธานในการสอนจะมุ่งมั่นพัฒนาสอนศิษย์ให้เป็นผู้มีความรู้คู่ทักษะ ฝึกฝนปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ใช้ชีวีให้มีความสุข เก่ง ดี มีสุข ผู้เข้ารับการประเมินขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้ความอนุเคราะห์มาเป็นคณะกรรมการประเมินผลงานในวันนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ